พบกันอีกเช่นเคยนะคะ Ap Shop หน้าไม้ยิงปลาค่ะ วันนี้พาทุกท่านนะคะมาชมงานที่เป็นกระโจมสั้นกันบ้างนะคะลำนี้เป็นงานลำพิเศษที่จะจะส่งไปทางกทม เป็นงานของคุณสราวุธนะคะ ลูกค้าประจำของทางร้านเรา แต่เดิมก็เคยสั่งในส่วนของงานชุดบนนะคะ แล้วก็งานที่เป็นงานอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นลูก roller นะคะ อ่าแล้วก็ตัวรางเอยนะคะ ใส่ในหน้าไม้ยิงปลา อันนี้ก็เป็น ลำเต็มชุดเต็มนะคะ ที่เรียกได้ว่า จัดให้แบบสวยๆแบบเฉพาะเลย ในส่วนของลำนี้ตัวไม้จะเป็นไม้ที่เรียกได้ว่าพิเศษมากนะคะ เป็นงานไม้คัดเกรด ชิงชันลายไฟ ความพิเศษของเนื้อไม้ ลายนี่เป็นคลื่นเลยนะคะ สีส้มแกมเข้ามา สวยมากๆเลย เป็นงานกระโจมสั้น ดูไปทรงท้ายเนี่ยจะคล้ายกับงานของปืนศูนย์นะคะ แต่ว่าตัวรางเนี่ยใช้เป็นงาน รางอลูมิเนียมที่เป็นรางเหลี่ยม แล้วก็ระบบ roller นะคะ ระยะ ชักของเขาในลำนี้ เจ็ดสิบสาม ทิ้งปลาย สิบห้า ปีกเป็นปีก roller ซี เอ็น ซี งานกัดมือของทางร้านเรา ชักตัวนี้ เจ็ดสิบสาม ปลาย สิบห้า ปีก ห้าสิบ นะคะ ระบบ roller เดี่ยว งานกระโจมสั้นก็จะได้ดีอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวน้ำหนักของตัวชิ้นงานก็จะ ลดน้ำหนักลงมานะคะ เซฟข้างฝั่งบูททองเหลือง อันนี้เป็นตัวไกย่นระยะนะคะเซฟข้างฝั่งบูททองเหลืองก็ระยะจากชัก เจ็ดสิบสาม ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก สี่ เซน เป็นชัก เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ การล็อกลูกจะอยู่หน้ากล่องไกเลยตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ในลำนี้พิเศษสุดคือลายเซ็นเยอะมากๆนะคะ เป็นลายเซ็นสามจุดเลย ให้รู้ว่าเป็นงานใครเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวในส่วนของตัว request จากทางลูกค้านะคะว่าลำนี้เนี่ยขอเป็นแบบ มีลายเซ็นครบทั้งสองฝั่งแล้วก็เซ็นท้ายให้ด้วย เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะคะลำนี้แกะเชคเกอร์แบบสคริปต์ลายแบบคมๆชัดๆแบบนี้เลย สีของเขาเนื้อไม้สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเนื้อสีของเขาก็จะเข้มดำมากขึ้นนะคะ หลังจากผ่านระยะเวลาไป อันนี้เป็นไม้ชิงชัน นะคะ งานสวยเลยทีเดียว การเข้ากระโจมเข้างาน สนิททุกจุดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงการฝังหัวกะโหลกเอ่ย การเข้าเซฟข้างฝังบุตรทองเหลือง อ่า การใส่ครอบไก อันนี้ให้ชมได้หมด ทุกส่วน ของหน้าไม้ ทุกลำนะคะ การใส่ปีก การใส่ปีกเข้าในราง อ่า ขนาดนี้พอดีเป๊ะเลยนะคะ ถ้าหากว่าถอดน็อตออกแล้วก็ดึงไม่ออกนะคะ ต้องอันนี้จะต้องอาศัย ไม้นะคะ ไม้แบบนี้นะคะ อันนี้ที่ใช้ไม้มะลิดนะคะ เนื่องจากว่าเคาะแล้วก็จะไม่มีผลกับรูเราก็จะเคาะไปตรงด้านข้างนะคะ เดี๋ยวต้องถอด roller ออกก่อน อันนี้ก็ในเรื่องของ รายละเอียดการเก็บงาน แน่นทุกจุด สำหรับตัวระบบของหน้าไม้นะคะ อ่าอันนี้ก็เทสมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ปกติดี เดี๋ยวเราก็จะทำการจะส่งให้กับคุณลูกค้า หากท่านไหนสนใจงานหน้าไม้ยิงปลาที่เป็นงานลิงลาง งานปืนศูนย์นะคะ งานสั่งทำสนใจทักแชทสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ มีช่องทางการติดต่อทั้งในส่วนของตัว อ่า Facebook เอ่ยนะคะ TikTok อ่าหรือว่าในส่วนของ ไลน์ นะคะ เราก็ รับแอดแล้วก็ สอบถามในเรื่องของรายละเอียดการชิ้นงานได้นะคะ เป็นงานคิวจองสั่งทำ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนกับภาพหน้าไม้สวยๆ Ap_Shop หน้าไม้ยิงปลาค่ะ